ได้หยังกินน้อพ่อใหญ่มื้อนี้
ได้ปลาไหลไปแทงมาครับตัดไม่ว่าแต่มีดบังขลามมาได้ล้ำมันปลาไหลที่บาด
สิ โอ้
นี่
ปรุงกันนะครับ
สองบังสองบัง
เอาไป
ไปเฮาอันนี้ลาบ
มาหอดปาด
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ
ได้หยังกินน้อพ่อใหญ่มื้อนี้
ได้ปลาไหลไปแทงมาครับไปใส่หนูเมื่อคืนนี่บ่ได้จักตัว
แทงปลาไหลมาบ่ทันได้เฮ็ดกินพี่น้องก็เลยวันนี้เซ้งได้กินก่อน
ว้า ตัดไม่ว่าแต่มีดบังขลามมันนี่สิได้ล้ำมันปลาไหลที่บาดนี่
สิ เอา อยู่ไสล่ะพ่อใหญ่บัง
นี่แล้วบางหื้อผู้ได้หลักนี้มันแล้วเขาจะได้ใส่หยังอีกบัด
<laughs>
เราไปยิงปืนน้ำเขาในรถ เขายิงกันเมื่อคืนนี่
เปิดบังเดียวก็สิบ่เบิดติพ่อใหญ่
บังข้าวหลาม
บางหนาหนาใหญ่ๆมาก่อนเลยนั่นน่ะ
อ้าวบังข้าวหลามยังพอช่วงที่แก้พุ่น
เอามันแตก
บ่แก่ดิ
ตีวันวันมันแตกนะพ่อ
นี่ล่ะ
แซ่ไว้ให้เกียมันงาม
เปิดก็หนาคักหนาแน่แท้
นี่ล่ะมันดีกันบางกับไม่ตัวน้องบ่สุกตัว
ติ บังเดียวเบิดบ่พ่อใหญ่
จักแล้ว
ใส่สองโหลดเนาะงามันอันนั้นอย่าไปเฮ็ดล่ะมันสิแตก
มาอยากไปใส่แล้วนี่ เป็นผู้เฮ็ดมันเนี่ย
ว่าไปยังแม่ตั้งมีดเขามีดว่าเขานี่
แจกกระทิมทนตัว
พอสุกก็กำลังตำเครื่อง
เนาะพยายาม ตำเคียงใส่
ใส่อั่นปลาไหลจ้ะ
ใส่ข้าวหลามไปหน่อย
มันปากน้อยเวลาเทมันจะเทบ่
อ๋อ
เห็นบ่พอหำได้เหยียบบังกับของแตก
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวมันนี้เขาไปเอาปลาคอใหญ่มาหลามแล้วเขา
ปลาไหลปลาไหลตัวใหญ่เขาบังเทบ่ออกผ่าบัง
แม่น
มันต้องคลองใหญ่หลามแบบผ้าเกิงไหมหลามปลาไหลหลามปลาคอ
เลยติ
ไปได้ปะ ไอ้เบิดตัวยางหอมเลยเคียงข่อย
ตำเครื่องแล้วพี่น้อง
เคียงเทศ ไอ้เขาเอิ้นพริกพริกแกงโบราณพริกอันนี้พริกแกงส่วนโตน
เออ
ที่เมืองอะไรที่เขาว่าบ่
ใส่เลยพ่อใส่เลย
นี่จังซี่
โอ้ย
น้ำล้างโคกใช่ป่ะนี่
ใส่
ใส่เลย
ได้ละ
ถ้าเด็ดเอามาอยู่
ได้ละน้ำ
<laughs> ลืมพุ่นละอยู่พุ่นละ
ย่านได้เปรียว
ขันตัก
มันเด้ยกขวดสีเขียวมันเด้
เออ
เฮ้ยใส่กับไปมันก็มันก็เมาปลาไหลเป็นไง
เอา มาปรุงกันนะครับ ปรุง ปรุงจางกับปรุงเข้ม
อยู่ในบั้งเดะพ่อใหญ่ออกบ่ได้เดะเห็ดเค็ม
สายเข้มดอกว่าบ่ได้เป็นสายจางดอกมันบ่เข้มดอกนะอ่านหูอยู่ว่า
เออ
เป็ดน้ำกินอยู่แล้วมันต้อง
เนื้อหนังมังสาส่ำใดส่ำใดนี่มันบ่เข้มมาง่ายดอก นี่
หอมบ่เด้
เอา
ตัว
นั่น
มันจะเพิ่มน้ำอีกดอกห้ามันใหม่
น้ำมาใส่ยังไงบ่
ได้อีกวะ
ใส่ ใส่ครกเลยมันจะมันขึ้นน้ำหนังครกเออยังสั่นได้ไหม
ล่างโคกล่างแล้ว
อืมล้างเลยสิ
ล่างไปแล้ว
ล้างแล้ว ล้างลงแล้ว
วางที่ล้างอีกมันก็
ได้เท่านำบ่
จางบ่หรอกใส่
<laughs> โอ้น้ำบ่หลายโพดติหั้นนี่
บ่มีหลายเรื่องฝดดิ
หลายแล้วเขา เขาตักก็ใส่แน่ไว้แน่กับ
นี่มันจังสมบูรณ์กับเนี่ยกับหนังกับคัก
หอมแห้ง
อืม
ใส่หอมแห้งมันแซ่บตั่ว
หอมแต่ว่า
เอามาซิมึงกันนะพ่อ
คืออยู่ ชิมก่อนเนี่ยผู้คนเดี๋ยวชิมกู
อืมพอดีเลยไหม ประเดี๋ยวพูดนั่นว่าจางสนุกวะ
บ่ได้เอา บ่ได้เอาแนวคีบมานั่นน่ะ
บ่จางดอก
มาบาน
จางมันบ่ยากดอก
มาใส่มาใส่
บ่เอาช้อนมาตักลง
จางมันบ่ยากเขาจังไม่คนแหละ
เอาขี้ดินนิดหนึ่ง อ่า ใส่
บังไอ้ปากกวง
เอาช้อนมาตักลงพอสุก เฮ้อแนวคีบมีบ่อยู่หั้น
มือหยิบไปหลวดก่อน
โอ้ยหยิบใส่แล้ว
เก็บแบบ
ต้องห่วงดอก
ทุ่งทุ่งเลย
เออ
จักบังบ่ สอง
สอง
สองบั้งสองบั้ง
บังสิฮะ
เอา
สองหรือสาม
สอง
สอง
นี่หยิบมันก็
ผู้ใดใส่ผักหลายก็ผู้นั้นกินแต่ผักเด้อ
<laughs>
นี่ ใส่เข้าไป
กายหยับมาทางนี้ก็ได้เออ
ส่วนถ้าตักใส่น้ำนี่ซื้อดิ
อันนี้จับสอนด้วยกันแล้วครับ จึ๊บ ตั้งน้ำตั้งตอนขอพร้อมกันเลย เนี่ย
มาเอาตอนนั้นไหมเนี่ย ท่านใส่น้ำอยู่มันที่แห้งพวด
จากว่ามันสิใส่เท่าไรพี่เนาะก็เลย
ปากกว้างพวด พวด หมูที่กินซอยอ่ะ
ใหญ่ๆโตเนี่ย
โอ้แดดแล้ว
อย่าหลามตัวนี้แล้วมันบ่หลมบัง
ได้หั่น
ฮะ
ได้หั่นเอา
ไข่ขึ้นนี่บัดนี้
พอร้องว่าโอ้ยข้อยอยากกินหลามปลาไหลปะนะ
ชอบเลยว่ะ
บังห้าสิบบาทปะนะสวยออกมีสองตอนทอโปมือนี่ล่ะปะนะ
มันสิบ่ได้เอา มันสิบ่ได้ อีกบังหนึ่งสิ
ฮะ
เอา
เพราะว่า เป็นไป
เตรียมไป
น้ำไผ่ปลอมท่านเต็มเต็มไป
บ่
พอดีล่าง สองบัง มันบังกวางอยู่บังใหญ่อยู่
โอ้บังละร้อยก็เจ้าก็บ่ตีนี่ ขนาดนี้
สุกแล้วเนาะกินได้เลยเนาะผู้ใดสิตีเนาะ
บ่ของพ่อคือบ่ทางลงมันสิบ่ดันออก บ้าง
พ่อหรอครับ ตั้งตรงๆเขาไปเอาจากเคลียร์กับเคลียร์ของมันใส่
อืม พี่น้องกำลังแต่งห่านหมอลำอยู่
โอ้ ยัง ไฟเข้ามาใส่อีกที่หลังครับเนาะ
เป็นได้ไปไงสุกไป
เรียบร้อยเลย
กันนะกันนะเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่สุกลองเบิ่งอยู่กับไฟ
อืมสุกแล้วพี่น้องบ้านป้าเฮานี่แหละเอาเท่นี่ละ
พ่อถือว่าระบังพ่อมันอ่อนเลย
ใส่ละพูนผ่าอยู่ผลพอสุก
ของไฟของมันนะ
อันนั้นถือไว้ดิมันบาง
เป็นยังสิบ่ได้
พูนผ่าอยู่ผลพอสุก
ติ๊กติ๊กติ๊กนี่
เออ
ว่างก่อนตัวพ่อมันห่อน
โอ้ยยางอ้อมกันอยู่บัด
บ่ฮ้อนเลย
พูนพูนผ่าแดงๆอ่ะ
มาอีกแล้ว
ว่า เทเลยครับ
พาดคอเลยผ่า
เทเลย
มันถืออีหยังล่ะนี่ฮะ
โอ้ตำตัวซิมไปนี่
บ่ว่าว่าท่านซิมอยู่ซิมเบิ่ง
มา
เปิดฝากันเลยครับพี่น้อง
เอาผ้าจับดักมันไปใหญ่ตุ่มใหญ่ๆมันจังบ่ฮ้อน
อืมว่ะ แซ่บแซ่บ
ขึ้นมาเสียบเลยวะ
เอาผ้าจับตุ่มเอาจับดาก ตุ่มหลายๆเออ
อืมสิยากยังเลยมัน
เขย่าดากมันจะพอค่อยๆที่นั่นนั่นนั่น
โอ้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  โอ้
สั้นสั้น
โอ้
สั้นอีก
เมิดแล้ว
แม่นบ่
แม่นห้วย ต้องเสียตะเวนก็บ่เห็นดินะแม่
มาไม่
เอาผ้าให้พ่อสุกมัน
มายืม เอาไม้ผ่ามา ยืมสั้นเลยนี่
เอาอยู่บ่ผ่า
เอา
ไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวยังอีกอันนึง
พี่
ผมสิสั้น ไว้มันลงแรงนี่ลงค่อยๆ
โอ้โอ้
ฟังเสียงนี่พ่อ้
โอ เปื่อยคักเลย
พ่อ
เอาก็สิเบิดไว้เด้
เบิดแล้ว แล้วก็นี่แหละครับโอ้ซิมกันนะพ่อมาดิ
ซิมอยู่แล้ว บอกว่าสุกซิมตัวตอนนี้ก็ยังบ่ซิมอยู่
เดี๋ยวแนวใส่ตำแตงก่อน
เออ
ผมก็ว่ามันสุดยอดแล้วบางคนกินมัน
อืมเป็นไงเป็นไง
พอเลย บ่ต้องมาใส่หยังอีกเด้อบัด นัวเด้อวะ
โอ้แซ่บคักพี่น้อง
โอ้ยมาเด้อครับพี่น้อง
หลามสวดน้ำ
เอาไก่สิเข้าปีใหม่แล้ว
มีแนวกินแซ่บๆพี่น้อง อันนี้ลาบเทา
กินข้าวกินน้ำกันหลามปลาไหลใหญ่
ลาบเทาบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
ทึ่งลาบเทา ลาบเทาจังไดวะ
ลาบ
ลามปลาไหลจ้ะ
ขันภาษาไทยเรียกผักเขียวไหมพ่อ
ผักเขียว
เมื่อว่าเท่าไหมเท่าคนบ่รู้ดิ
ตำแตงบ่ทันซิมนี่ครับพี่น้อง
เป็นลาบผักเขียวผักเขียว
ตำซื่อๆนี่ว่าเฮ็ดแจ่วเด้อครับ
แม่อบตมาออกคลิปนำได้เป็นหยัง
นี่นี่ผักเขียวเพิ่นเน้นผักเขียว
อืม กินเบิ่งพอสุกเป็นจั่งใดเอามันสิเป็นโตจั่งใดเบิ่นหมาน้อย
บ้านหมาหน่อยนะ
<laughs>
แนวกินเอิ้นหมาหน่อยไปเนาะ
อืม
แนวเลี้ยงเฮากิ่งมวยเอิ้นหมาไง
เออ
กินว่าสุคนเอาเบิ่งใส่บังไหมใครมันยังถอออกอยู่นะ
หลามสดน้ำพ่อแซ่บๆว่ะสุดยอดเลยหลามสดน้ำ
อืมเอาไปยัง
สุดยอดเลย
สิกินลาบเทา
หลามสดน้ำโอ้เปียดี
พี่พอดีบ่งามนี่ หลามปลาไหล
ปลาไหล ปลาไหลแท่งมันแซ่บเลยพ่อ
<laughs>
ราคากับแพงเด้
ไปมื้อนั้นวานสิบ่ได้ไปแทงจักเสียกับแม่ท้อง
ได้อยู่แต่ว่าแต่ว่าหั้งบ่มีตัวใหญ่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
ตัวใหญ่เพิ่นเอาเบิดนี่จาก
ได้ตัวนี้ตัวเดียวนี่
เออ <laughs>
ได้กินตัวใหญ่หลายปลาไหลแท่งตัวใหญ่มันบ่แซ่บเอาตัวพ่อเท้าๆนี่ว่าดีๆเนี่ย
โอ้มื้อนั้นเขาสาสางไม่เขาเอาน้ำมื้อนั้นเนาะแทงย่างกันย่างเอาแหลมมันกันตัวนึงกันค้ำไปสิก็ถือกันนะ
เขาเจ้าได้ปลาคอใหญ่วะพ่อ
บ่ฮู้ดิแต่ว่าปลาไหลบ่ทันแทง
แต่ว่า หลังจากมื้อรุ่นเฮาไปเฮาไปกลับมามื้อรุ่นเขาสิไปสาบ่
อืม
คือแม่นสิได้ยินข่าวว่าเราได้
อืมมันบ่ยากบ่เกี่ยวกับเฮาดอกแม่ท้อง
เอามาเด้อพี่น้องลาบเทาลาบเทาแม่ทองกินลาบเทา
เขาสิฟ้าวไปสอบไปสาแล้วเราเขาสิเอาน้ำเขามาเฮ็ดนาปัง
เพิ่นสิเฮ็ดนาปังเพิ่นเฮ็ดนาปัง
แม่น
พระเจ้าเสียน้ำเขา
บ่เพราะว่าซ้ำน้ำหลายมันสุกง่ายจั่งซี้นะ
อืม แม่น
คันโดนไปเออน้ำมันน้อยมันสิสุกยาก
เอาปลาออกแล้วเนี่ย เขาจะเอาปลาไปแล้วบัดนี้เขาจะเอาน้ำเขาเฮ็ดนาปัง
อันกินลาบเทาต้องกินจั่งซี้เดะพี่น้องกินไผกินมัน
แม่น
จะมาเบี่ยงกันเด้อปวดหน่อยข้างอยู่
จัง
อืม
หวดคือหวดกระปุ่นล่ะพ่อ
<laughs>
มันแบ่งมันคือย่อยข้างไปไง
แซ่บ <laughs>
เท่าเนาะ
ว่าเขาจะตัดตัดใส่มือดิพ่อ
มันมีตำราที่พามันนี่เถ่ากินเท่าวรังวงแม่นนี่
เพิ่นตัดทั้งมันบ่ตัดใส่เขียงนี่พ่อมันตัดใส่ฝ่ามือ
น้องชายผู้ตายบ่จักเลยว่าแม่ว่าไปลาบเขาเนี่ยเกี่ยวกันไปลาบเขาให้กินแน่ลาบนั่นว่ามันก็ใส่เกียงเนาะเด็กก็ว่าดังเพิ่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 งหั่นน่ะ
เป็นลาบใส่ฝ่ามือนี่พ่อลาบเท่า
อืม
ก็เลยว่าคือสิลาบมันสั่นมันน่ะแม่ว่าจักบ่บอกลาบเท่ากับลาบเท่าพะนา <laughs> เราก็ได้
เอาคำเข้าคุยเอาแซ่บบ่สุก
อืม
คำว่าลาบมันต้องใส่เขียงมันเนาะพ่อ
แม่น
<laughs>
เจ้าว่าลาบใส่มือว่าซั่นว่า
ผู้เฒ่าโบราณเป็นปักใส่มือ เข้าไปทำลายลาบใส่มือมันสิมือสิบ่ขาดเครื่องอยู่เนี่ย
คิดฮอดผู้เฒ่า
แต่ก่อนมัน
ใส่
มันเท่าเนี่ยเขาเจ้าที่ มันสิมีเท่าเก่าเท่าเท่าใหม่ดิ
ว้ายได้กี่บ้านทุกไป
อืม
เขาเอิ้นห้องเมียงเนาะห้องสิลงลงชมเนาะ
อืม
เขากำลังเป็นกอมันปานกอเขาลงไป
แม่น
ลงไปเศร้าเอาเลยแม่ท้อง
อืม แต่กี้อยู่ห้วยเราเหลียวลงไปเป็นเหงาเป็นเป็น
อืม
แม่น
อัน
บ่ได้ลวกน้ำห้อยเมื่อยังละเอียดมาเป็นลาบเลย
อืม เอ้า
เรียก เรียกตัดปิงออกกันล่ะ
เกิด เกิดมาชาตินี้บ่เคยได้กินเท้าลาบไปเที่ยวหัวแต่ได้กินนั่นเท้าอันลวกนี่ล่ะ
แต่กี้มันมีปิง ที่ผู้สาวานมีปิงหรือว่างปิงเนี่ยได้ลูกกันล่ะ
มันมีบ่หึ
บ่ตอนตะกี้มีปิงนำดิ
อืม มันบ่แม่นปลิง
เจ้ามันอยู่น้ำไหลบ่มีปิงหรอกน้ำไหล
มันเป็นตัว อั่นคือขี้ตั๊กแตนนี่ล่ะ
อืม ปิงมันบ่อยู่น้ำไหลเด้พ่อ เอามาฮอดบ้านแล้วก็มาลาบ โอ้ย เพิ่นบ่สับคือซุมื้อนี้ซ้ำดิ
บ่
ลาบเอ้ย
เจ้ากินกับตำหุงซ้ำ เท้าเก่าเท้าใหม่มันสิหัวเป็นไง
ห้องเมียงก็เจ้าดำหน้าเนาะเงาเขาเนี่ยมันป่านเงาเขาไปเศร้าเอา
อืม
ก็มาปั้นเอาไปนะ
อืม
เพราะเหมือนมันนี่ปั้นบ่เด็ดน้ำเด้พะนะ
แต่ก่อนนี่เท้าอีหลีดิปั้นมันสิเหลี่ยมยาบเลยดิ
เออคันขี้ไข่น้ำมันสิขาวแปะเลยบ่
แม่นอันนี้มันเหลี่ยมดิ
เผาก็มันก็เป็นไหมงามงาม
แม่นเพิ่นบอกว่าจั่งซั้นล่ะ
อืม
คันขี้ไข่น้ำนี่มันปั้นมันสิขาวแตะ
นั่นจะเป็น ใสๆเหลี่ยมๆเลย
คันเท่านั้นบ่เด็ดน้ำว่าซั่น
อืม
เพิ่นบอก
เส้นก็บ่ค่อยขาด
เนี่ย
เส้นยาวๆนี่สิเหลี่ยม
เขาเจ้าก็ว่าแต่กี้ขี้ไข่น้ำกินก็บ่เป็นหยังดอกมันบ่เบียดมันก็แซ่บคือเก่ามันสีเขียวคือกันนี่แหม เนาะบ่ สมัยเก่ามันกินได้ทุกอย่างนี่พอแต่กี้ ของในน้ำ ผักโหบหีบผักหยังนี่เฮามากินผักตำบักหุ่งกับ
เว้ยผักของเหือของคนบ่ มีอยู่สี่ห้าสิบปีหรือว่าหกสิบปีนี่สิบ่จัก
บ่รู้จักเลย
ผักหอมเห็บ
แม่น
มันสิเกิดอยู่ใต้น้ำ
ผักหยังเกาะ
ผักโหบหีบ
หอมเห็บ
โอ้
คนสมัยสมัยจักบ่จักบ่พอ
เฮา เฮาเจียวบัวติตำบักหุ่งให้เฮาผักโหบหีบมาพร้อมแหมกับตำบักหุ่งแหมแม่ท้อง
แม่น
หมากมันหั้งแซ่บ อันจุ่มดอกมันน่ะ
แม่น แต่สมัยซุมื้อเฮาบอกจั่งใด เขาไม่ผู้จักดอก
บ่รู้หรอก
มันเป็นผักแบบ
นอกจากกัน
ธรรมชาติ
คนที่ ผมเคยอยู่น้ำกินน้ำกันก็พ่อแม่หรือว่าคนอายุ ขนาดสิบปีขึ้นสิรู้จักอยู่
โอ้ย
แม่นบ่
ผักตลาดโตดบ่ได้ขายดอกสมัยเก่าแต่กี้ โอ้ยบ่ได้ซื้อกินดอก ผักกระจ้อนก็ปลูกเองผักหอมบัวก็ปลูกเอง้
โอ ย นี่แต่หัวตูนผู้รู้เรื่องเขาเจ้าปลูกกัน ผักกันยังก็ผักกัน
นาเกี่ยวเขา
กระเทียม
ฮะจะเป็นว่าบ่ได้เจ้าเจ้าได้ไปเที่ยวบ้านหันบ่ คุณคุณนาอยู่เด้อเทียบมันหันกับตัวข่อย
จุด จุดก่อนเด้อบ้านหันน่ะ
เบิ่งหมอลำ คุณอยู่
บ้านใกล้ๆกันเนาะ
บัดนี้มาเสือเมืองไฟอยู่บ้านขัวใหญ่
อืม
บางคนน้อยข่อยคิดว่าข่อยกับเจ้านี่คล้ายๆคือจึงว่ากันนั่นล่ะ
เจ้าคุณคุณนาครับ
เออ
ใครบักคำหน่อยใครบักวิ่งกลางไว้อยู่เนาะ
บ่ได้เกี่ยวกับบ่เอาได้บ่ลิงกังก็บ่เอา
บ่มันนั่นมึน วิ่งกลางมันมึนดิ
อืม มันเป็นพี่ข่อยอยู่แต่ว่าข่อยบ่มักอืมมันเป็นอะซัง
คนหนามึนตะ มันคนก็รอแค่แรกที่ดอก
อืม
คือบักใจวันกะหันนั่นน่ะ
อืม
อืมสดเอาได้พอสุกหลับเท่า
แซ่บแซ่บ
เอาใส่จานสดเอาเลย
ว่า กินลาบเท้าได้หลายก็แล้วเนี่ย
อืม
มันไม่ได้กินโดนหรอแม่ บ่แม่นเจ
หืม สองปีแล้ว
เป็น ฮะ
เจ้าสาวสนใจไปเฮาบ้านกินได้เถื่อ
บ่มันสิกินแปดเก้าปีแล้ว
สองปี สองปี
เฟซบุ๊ก จะไปทำบุญก็ทีมไหนไป ให้เมียเหมือนกันไหนดูเปิดเลยเด้อ
อืม
เดี๋ยว อืมแซ่บเอาไปไงล่ะพ่อ
ลาบเท้าแซ่บอ่ะ
แซ่บ
น้ำปลาไหลก็แซ่บด้วย ตัวใหญ่กินบ่ได้ช่วงเจ้าหัว
เฮ้ย เพี้ยตอนบักไง
เขาปลอมบ่กินไหม เขาปลอมเปิดปลาไหลเจอบ่นี่กินดูหลาย
บ่เปิดดอกอืมตอนนี้เป็นไงตัวใหญ่
มือล้วนสิพาไปหาแท่งลาบเท้าได้บัด
<laughs>
ไปพุ่นนะตลาดหนองแวงนะเฮา
นี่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 ตอนนี้เป็นไง
พ่อจงสายนี่หัวมันจงเลย
ย่านพี่น้องบ่ได้กินเฮาก็กินแนวตั้งแต่พี่น้องมา
บัดนี้ของปลาเขาไปกินหนองแวงเด้อบัดนี้
อืม
มีหอดลาบเต้ามีหอดหมาหน่อย
แซ่บป่ะเป็นไง แซ่บค่ะ
อากาศทั้งมีแต่แสบดี
อืม แม่นมันบ่ทันลมมาซื่อ ส่ำนี้ลมมาเด้บ้านบ่
กินน้ำแหน่เท่าก็ได้
เฮ้ยว่านร่มแห้งก็นี่แล้วแต่ว่าจากโรงพยาบาลไปอยู่โรงพยาบาล
ลมบักแฮงบ้านลมแฮงคักอีหลี เบิดมื้อเลย
มา
ก็มันนี่บ่ลงว่ะ มันก็เป็นอาการปั่นป่วนคือเขาเจ้าว่าอยู่ อันนี้เกี่ยวกับเหม็นนี่กันคือกันนี่
อืมย้านนำ
อันปรับว่าท่านนี่เอ้าอายุท่านนี่อันเขาปรับอากาศว่าท่านนี่อันนี้ใครเรา ขวบเก้าเนี่ยพ่อ
ผู้เฒ่าเราต้องเฮ็ดร่างกายมันอบอุ่นไว้
อันนี้ไข้หวัดเจ็บพิงเจ้าขวบเก้าจังนี่เศร้าดิ
เฮ็ดให้ร่างกายอบอุ่นไว้
แทน
เฒ่าอยู่บ่อายุแค่ห้าสิบเก้าปีแม่
เฒ่าอยู่อายุน่ะ
นี่
อืม
แต่ร่างกายอาจจะแข็งแรงอยู่ดิ ที่มันก็เฒ่าไปอีกแล้วล่ะ
เขาเอิ้นเฒ่าบ่แล้วเด้พ่อ
เฒ่าไปแล้ว
เห็นบ่เฒ่าบ่แล้วไม่เฒ่าไปอีกอยู่ แต่ว่าเจ้าของเฒ่าแล้วแต่เฒ่าบ่ทันแล้วดิ
ใช่ของ
อืม
มันสิไปอีกอยู่
ว่า ถ้าร่างกายแข็งแรงก็เบิ่งพี่เบิ่งน้อง
อืมเอาพ่อใหญ่
ครับมือมันก็ เว้านัวหัวมอนกับพี่กับน้องเด้อจะถือตัวเที่ยงเด้อครับ สำหรับทีมฐานมันเกิดโหก็สิกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ กับน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ